สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกันวันแรกของสัปดาห์นะ วันจันทร์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องบอกก่อนว่าขอให้สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เพื่อนๆพบเจอแต่กำไรนะ สำหรับรายการKruJEab Podcast นะคะ วันนี้มาช้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังรอดูสถานการณ์นะคะ ว่าข่าวหรือว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ผู้เล่นในตลาดเนี่ยก็ยังมีความเชื่อนะคะว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยราว 2 ครั้งในปีนี้นะคะ แต่ว่าเงินดอลลาร์ก็สามารถแข็งค่าขึ้นมาได้นะคะ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินยูโรนั่นเองนะคะ เพราะอะไรนะคะ ทำไมสกุลเงินยูโรมีลักษณะของการอ่อนค่านะคะ ก็มาจากความกังวลในสถานการณ์การเมืองของยุโรปนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีผลการประชุมนะคะของธนาคารกลางอังกฤษในสัปดาห์นี้นั่นเองนะ สำหรับฝั่งของสหรัฐนะคะ ฝั่งของ US ดอลลาร์นะคะ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้จะมีอยู่ด้วยกัน 2 วันนะคะ ก็คือในเรื่องของรายงานข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ ทั้งดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิต และภาคการบริการโดย S&P Global นะคะ หรือว่า Manufacturing and Service PMI นะคะ ซึ่งนะคะจะมีในวันศุกร์นะคะ ตอน ประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่จะเป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้ก็คือยอดค้าปลีกหรือว่า Retail Sales ซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้ตอน หนึ่งทุ่มครึ่ง นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้เล่นในตลาดก็จะรอจับตาในเรื่องของถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนั่นเองนะคะ ว่าจะมีทิศทางในเรื่องของการมองหรือว่าปรับอัตราดอกเบี้ยอย่างไรนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสกุลเงินเยนญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังเสี่ยงที่จะผันผวนแล้วก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้นะคะ หลังจากผู้เล่นในตลาดเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจนะคะว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ เนี่ยจะสามารถดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นได้นะคะ อย่างการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางเทคนิคกันนะคะ คือจริงๆก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่กลางเทรนนะเพื่อนๆ มันสามารถที่จะขึ้นก็ได้หรือว่าลงก็ได้ อันนี้เราพูดตามลักษณะทางเทคนิคเลยนะคะ แต่ว่าจากพฤติกรรมในวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้เห็นว่านะคะ ทองเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้น ทองมีการปรับตัวขึ้นถึงแม้ว่ายังไม่สามารถทำ นิวไฮได้นะ วันนี้เราก็เลยมองว่าราคาทองเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปก่อนนะคะ โดยสถานการณ์ที่เรามองจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือเรามองว่าทองเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปก่อนแล้วถึงค่อยปรับตัวลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้น จุดที่เรามองว่าน่าสนใจที่จะเข้า sell จะอยู่ที่ 2,315 ถึง 2,320 นะคะ โดยตั้ง stop loss ต่ำกว่า 2,305 นั่นเองนะคะ การเก็บกำไรอยู่ที่ 2,340 ถึง 2,354 นะคะ อันนี้คือแนวทางการเทรดทองในวันนี้นะคะ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่า เป็นการเทรดเพื่อคิดว่าราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปแล้วค่อยปรับตัวลงต่อ อันนี้คือความคิดเห็นของเรานะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเทรดใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น เช่น time frame 4 ชั่วโมงหรือ time frame day เนี่ย เราก็มองว่าการเข้าฝั่ง sell ก็ยังได้เปรียบกว่า โดยการไป sell ด้านบนที่ประมาณโซน 2,342 ถึง 2,354 อันนี้คือไอเดียในการเทรดของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมีประเด็นข่าวในตอน 1 ทุ่มครึ่งก็คือ Empire State Manufacturing Index นะคะ ซึ่งคาดการณ์เป็นบวกกับทองนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ 1 ทุ่มครึ่งมีข่าวก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเพื่อนๆ เราเนี่ยจะบอกว่าคอร์สสอนสดเราเนี่ยกำลังจะปิดรับแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะจำนวนคนที่เข้ามาสมัครเนี่ยก็จะเกินกว่าที่เรารับได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับอีกแค่ 2-3 ท่านเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆก็สมัครกันเข้ามาได้นะ มือใหม่เริ่มต้นง่ายๆ ทำกำไรได้จริงนะคะ สำหรับคนที่อาจจะเคยเทรดมาแล้ว หรืออาจจะเป็นมือใหม่แล้วยังไม่ได้มีความมั่นใจนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรู้แน่นๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กลยุทธ์ในการเทรดจริงๆนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นปูความรู้แบบถูกต้องไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 23 มิถุนายนนะเพื่อนๆ รีบสมัครกันเข้ามานะ เพราะว่าจะปิดรับแล้ว เราคิดว่า 1-2 วันนี้น่าจะเต็มแล้วนะคะสำหรับคอร์สสอนสด แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ก็เราก็สอนออนไลน์ไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากค่ะ